สามครับขณะนี้เรือคู่เข้าเกาะทุ่นแล้ว ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเทลงออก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 มาแล้ว ทันใจไว้ทันตาไม่ต้องเสียเวลาเสียอารมณ์ขณะนี้ขณะนี้เป็นการภายในภายในภายเอ้ยภายในระหว่างร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเท พุทธงทองภายยังปลายไม่เรือไหล
นาวาศักดิ์สิทธิ์จะไม่บัวลอยครับโรยลงมาอีกครับ อีกนิดนึงครับ แม่โขงแต่งหัวเรือไว้นะครับแต่งหัวเรือเรานิ่งไว้ครับไม่ไหลนะครับแม่โขงไม่ไหลนะครับแต่งหัวเรือรอครับ นาวาศักดิ์สิทธิ์ขออีกครับโรยลงมาอีกครับ โรยอีกนิดนึงครับ ครับล็อกครับล็อกครับนาวาศักดิ์สิทธิ์ครับล็อกครับล็อกเราแต่งหัวเรือรอครับ ไม่ไหลนะครับแม่โขงไม่ไหลนะครับล็อกให้อยู่นะครับไม่ไหลนะครับ ล็อกให้อยู่ครับล็อกให้นิ่งครับไม่นิ่งเราไม่ปล่อยนะครับล็อกให้นิ่งให้อยู่ครับ ไม่ไหลเพิ่มครับล็อกเราแต่งหัวเรือรอครับแม่โขงล็อกไว้ครับ นิ่งไว้นะครับนิ่งไว้นะครับ นาวาศักดิ์สิทธิ์คอยครับโรยลงมาอีกนิดนึงครับนิดนึงครับอีกนิดเดียวครับ ขออีกนิดนึงครับอีกนิดครับ ล็อกครับล็อกครับล็อกแต่งหัวเรือครับ ล็อกแล้วแต่งหัวเรือนะครับล็อกนิ่งๆครับไม่ไหลนะครับนิ่งนะครับฟังสัญญาณนะครับ
ตอนนี้นำมาบานระเบิดเกิดแต่ว่าเจ้าเจ้าแม่แม่โขงนาวาก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมดูตามสายตาตอนนี้ด้วยด้วยอาศัยกันมา นาวาศักดิ์สิทธิ์จะหนีเลย บอกว่าลองบอกแสงเพชรที่ระเบิดบอกว่าไอ้ลอยน้องไปตา ไปตามจากผู้สาวจากนครปฐมน้ำของแม่โขงนาวานาวนครหลวงแสงเพชรผู้ระเบิดบอกว่าพออย่าโดนไทยสบาย สบายสบายสบายแล้วก็ค่อยจูงค่อยจูงแม่น้ำของแม่น้ำของแม่โขงนาวา ค่อยๆไปไหลไหลเอา
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับ กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าตัดสินเรือชนะในเที่ยวนี้เป็นเรือในร่องน้ำน้ำเงิน
ครับเป็นเรือนาวาสักสิทธิ์แสงเพชรก่อสร้าง
หนึ่งเอา เรื่องพุ่ง
จบลงในคู่นี้
ที่มาตี พายไม่ได้
ก็ถือว่านาวาศักดิ์สิทธิ์แสงเพชรเป็นผู้
มา เอาเป็น มันเน่าอ่ะ
สามารถ
เป็น
ทั่วเก้าคะแนนเป็นอันดับที่ของสายปุ๋ย
อ่า
เจ้า นาวาพระ
มาเป็นเจ๊ก
เจ้าท่าพุทธสอนเป็นข้อสัญญาณอันดับที่สองของสายปุ๋ยส่วนอันดับที่สองของสายปุ๋ย
เอาตีเหรอ โอ้ น่าจะจำไม่ได้ พายมาพายเดินหน้าไปเลย
โอ้ยนาวาจากนครปฐม
ไม่ไม่ไปพุ่งเขาหลิงอ่ะมากราบกลางน้ำอ่ะ
จะมาของที่
ก็เสร็จสิ้น นะฮะ
จะเป็นภายในครับภายใน
อย่ามาเชียร์มา
เทพบุตรหงทอง
เฮ้ยมาเคเบิล
นาวาครับ เป็นที่ต้นทุนรัฐพุทธวานชังเทพนครเรือไม่ทราบว่าพร้อมหรือไม่นะครับ
ไม่น่าจะพร้อมนะฮะไม่น่าจะพร้อมแล้วนะครับ
ถ้าถ้าไม่พร้อมพดก็ไม่ต้องลงมาครับ
เพราะฉะนั้นคู่ยี่สิบสี่นะครับพจน์วานชังไม่ต้องลงมา
ครับให้คู่ที่สิบห้าเทพหงทองสิงห์ก่อสร้างพรพระใสนะครับลงมา แล้วก็มาเป็น ทั่วไปไทยลาวนะครับเทพนรสิงห์แปดแปดกับพรสวรรค์และไกรทองกับมิลินชิง